ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส ดูหน้างอน้องมารอใครกัน เหตุไฉนทำไมคล้ายคนข้างบ้าน ลูกสาวใครกัน ยืนอยู่ที่ชานชาลา ลูกสาวใครมายืนร้องไห้สะพายกระเป๋า ดูผมยาวสวยไม่เบาแจ่มตา ใส่เสื้อเหลืองคอพับไปรับใบหน้า แป้งไม่ทา ควันตาก้มหน้ายืนงง เธอมายืนคอยใคร ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่าย4 โมง จะนั่งคันไหน รถเมล์ของสายขนส่ง จะไปบ้านกงหรือจะไปลงสุโขทัย ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ไม่ยอมพูดจา พี่เมตตามาดีไม่มีภัย อย่าระแวง พี่เองไม่แกล้งก้าวกาย เพียงแต่แปลกใจ ทำไมร้องไห้คนเดียว เธอมายืนคอยใคร ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่าย4 โมง จะนั่งคันไหน รถเมล์ของสายขนส่ง จะไปบ้านกง หรือจะไปลงสุโขทัย ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ไม่ยอมพูดจา พี่เมตตามาดีไม่มีภัย อย่าระแวง พี่เองไม่แกล้งก้าวกาย เพียงแต่แปลกใจ ทำไมร้องไห้คนเดียว